พามาดูไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้ากันค่ะ เดี๋ยวเตยจะไล่ทีละ station เลยนะคะ เจอ Coffee and Tea ก่อนเลยค่ะ อาหารเช้าที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ station นี้จะเป็นหม้ออุ่นร้อนค่ะ American breakfast ค่ะ อาหารไทยค่ะ คิดว่าเมนูน่าจะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันนะคะ ข้าวผัดข้าวสวยค่ะ Egg station ค่ะ มีไข่แต่ละประเภทให้เลือกนะ ทำให้แบบจานต่อจานนะคะ station แถวที่ 2 ค่ะ มุมสลัดค่ะ ผักต่างๆ Cold cut and cheese ค่ะ โยเกิร์ตค่ะ ผลไม้สดค่ะ ปอกไว้ให้แล้วนะ หม้อนี้ข้าวต้มค่ะ วันนี้เป็นข้าวต้มไก่นะ ซุปมิโซะค่ะ ข้าวญี่ปุ่นค่ะ station สุดท้ายค่ะ น้ำแข็งค่ะ น้ำเปล่า น้ำผลไม้ ซีเรียลค่ะ ของหวานค่ะ ขนมอบต่างๆ วาฟเฟิลค่ะ ขนมปัง เตาอบ ขนมอบต่างๆนะคะ ครัวซองค่ะ มีตู้อุ่นครัวซองด้วยนะคะ ท็อปปิ้งค่ะ ส่วนขนมกับเค้กในตู้ด้านหน้าไม่ได้อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ต์นะคะ แต่แนะนำเลยนะคะว่าให้มาลองทานค่ะ อร่อยมากจริงๆทุกคน โดยเฉพาะเค้กนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่า Kantary นะคะ อร่อยค่ะ ไอติมโฮมเมดก็อย่าลืมลองทานดูนะคะ